เรื่องปีแล้วก็ระบบเสียงนะครับ วันนี้ก็จะมีการจูน เสียง power นะครับ ก็มี power Formula X สอง สองตัวนะครับ ตัวใหญ่ก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวเล็กก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งให้เสียงก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ความร้อนก็จะต่างกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนละคลาสนะครับ ก็จะมีคาปาของ Formula สองตัวนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ทางช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ วันนี้ก็มีเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จากสัตหีบนะครับ ก็มาฟังเจ้าของเครื่องแนะนำหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เอามาเช็คตรวจเช็คนะครับ เรื่องปีแล้วก็ระบบเสียงนะครับ วันนี้ก็จะมีการจูน เสียง power นะครับ ก็มี power Formula X สอง สองตัวนะครับ ตัวใหญ่ก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวเล็กก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งให้เสียงก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ความร้อนก็จะต่างกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนละคลาสนะครับ ก็จะมีคาปาของ Formula สองตัวนะครับ ก็ใช้ไฟบ้านนะครับ ใช้ไฟบ้านนะครับ ก็มี switching นะครับ หม้อแปลง switching นะครับ อันนี้จักแอมป์ทหาร
สองร้อยยี่สิบ สองสองศูนย์
สองร้อยยี่สิบแอมป์ สองร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ ก็จะเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ ใช้ไฟบ้านนะครับ ก็เป็นตู้ตั้งข้างนอกได้นะครับ ใช้เปิดในบ้านได้สบายนะครับ ก็จะมี power sub ของ Priority นะครับ รุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ซับก็เป็น เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็เลิกเลิกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ใช้ปีนะครับ ซึ่งปีตัวนี้ก็ได้มาตรวจเช็คดูแล้วด้วยนะครับ วันนี้วันนี้ก็ปีก็จะมีปัญหานะครับ Channel Channel L นะครับ Channel L เสียงดังนะครับ Channel R เสียงไม่ดังนะครับ ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ส่วน Power ก็ดังทั้งคู่นะครับ ก็มี Sub Out นะครับ ซึ่งใช้ใช้ดอกทั้งหมดก็ค่าละสี่นะครับ เสียงกลางค่าละสี่นะครับ ก็เสียงกลางก็จะก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็เป็น Formula X ทั้งหมดนะครับ เสียงกลางแหลมก็จะมีแปดนิ้วคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็หกนิ้วสามคู่นะครับ เสียงแหลมก็จะเป็นตัวจานบินของ Formula X นะครับ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าตัวสีเงินหรือว่าสีดำนะครับ วันนี้ก็มาใช้ mix ของ Yamaha นะครับ ไว้สำหรับในการร้องเพลงนะครับ ซึ่ง mix ตัวนี้ก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ก็ข้างหลังก็จะเขียนว่า สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งใช้ใช้ไฟกับ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ส่วนสายก็จะมีสาย multi-core นะครับ ซึ่งไว้ไล่จาก power นะครับ เข้ามาสู่เวลาเราดึงออกมา ไว้ปรับเสียงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะครับ สวิตช์ระบบไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟแสงสีนะครับ ก็สีสันสวยงามนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เจ้าของ ทหารก็เอามาตรวจเช็คนะครับ วันนี้นะครับ จากสัตหีบนะครับ ซึ่งก็มี ระบบที่ต้องแก้ไขนะครับ ซึ่งปีเราก็คงต้องถอดไปไปซ่อมนะครับ ตอนแรกว่าจะดูเองก็ กลัวไม่จบนะครับ ก็ให้ช่างผู้ชำนาญงาน ดูดีกว่านะครับ ซึ่งระบบเสียงที่ใช้อยู่นี่ก็ power กลางแหลมก็ สี่ channel channel ละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ เป็น power ตัว high efficiency นะครับ ตัวระดับมืออาชีพนะครับ คาปาก็มี สอง ตัวนะครับ มีกลางแหลมตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ซับตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จำเป็นมากนะครับในระบบเสียงที่มีกำกำลังสูงนะครับ คาปาก็เป็นตัวสำรองไฟนะครับ แล้วก็จะมีสาย สายไฟนะครับ แนะนำก็ให้ใช้สายเบอร์ศูนย์นะครับ ถ้าซับนะครับ ก็จะได้เนื้อเสียงที่ เต็มกำลังมากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ทดสอบเสียงไปแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ ทดสอบเสียงให้ดูนะครับ วันนี้ก็มาลองดูว่าเนื้อเสียงมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราต้องปรับจูนตรงไหนบ้าง เราก็จะได้เข้าใจ ในการทำงานต่อไปนะครับ ว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งที่ติดมานี่ก็ติดมาจากร้านช่างจ่อยนะครับ ช่างจ่อยพระรามสองนะครับ แถวแถวสุขสวัสดิ์นะครับ ก็ถือว่า ไฟแสงสีที่ให้มาก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ทาง เจ้าของเครื่องก็ เอามา ให้จูนระบบให้แล้วก็ดูว่าต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับซึ่งผมก็ได้จูนไปแล้วนะครับ ก็จูนดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ที่จูนก็จะมีอยู่ข้างหลัง power นะครับ ก็เซตระบบเกณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็ตัดความถี่นะครับ แล้วก็เช็คแต่ละ channel ดูว่า สายไหนดังบ้างไม่ดังบ้างนะครับ หรือเราต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับซึ่งเจ้าของก็ตรวจเช็คมาแล้วนะครับ ก็ผมก็ต้องมาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่าระบบจะเสถียรไหมเวลาไปใช้งานจริงๆก็ จะได้ไม่รกหูนะครับเวลาเราเปิดฟังนะครับ ซึ่งสายต่างๆสัญสายสัญญาณ ต้องแก้ไขตรงไหนหรือเปล่านะครับ อันนี้เรามาดู มาดูกันนะครับ ซึ่งผ่านเสียง เสียงผ่านจากตัว mix ก็จะให้เสียงที่ละเอียดขึ้นนะครับ ซึ่ง mix ตัวนี้ก็เป็น Yamaha ของแท้นะครับ ก็อยากทราบว่า ก็มาฟังเจ้าของเครื่องนะครับว่าเครื่องนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสิบปีได้ครับ ประมาณสิบปีไม่มีปัญหาอะไรเลย
อันนี้เจ้าของเครื่องนะครับทหาร
สิบสิบปีไม่มีปัญหาครับ ยิ่งยิ่งเปิดยิ่งยิ่งยิ่งได้ชั่วโมงบิน ยิ่งเปิดยิ่งเพาะ
ตัวตัวมีปัญหานี่คือเป็นเป็นตัวตัวตัวไหนครับตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
เป็นปีปีแม้ที่ใช้มานานเป็นสิบปีประมาณสิบปีได้
ปีเป็นปีตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ ก็มีสอง channel ที่ไม่ดังนะครับ มี power ตัวไหนที่เคยมีปัญหาไหมครับ
เวอร์ก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหา
เห็นว่า priority เคยมีปัญหาทีหนึ่ง
Priority ไม่มีจะมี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 เออมี มีตัวเล็ก
อันนี้ครับ priority เป็นซับนะครับ Priority นะครับ ยู เอส เอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับก็เหมาะสำหรับ ดอก เอ ดี เอ็กซ์ สิบ นิ้วนะครับดอกสิบนิ้วก็เป็นดอกสามร้อยวัตต์นะครับค่างละสามร้อยวัตต์นะครับ ส่วนกลางแหลมนี่ก็ channel ละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับ ต่อดอกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ต่อดอก ก็ทั้งหมดแปด channel นะครับ power สองตัวนะครับ ก็จะให้เสียงที่เหลือๆมากนะครับ วันนี้เราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็ จะได้เอาทำการเอาปีตัวนี้ไปจัดการนะครับ ให้ช่างเขาดูให้นะครับ จะได้หายขาดนะครับ ส่วนตู้ซับก็ เป็นตู้ band pass นะครับ ของช่างจ่อยนะครับช่างจ่อยอยู่อยู่ไหนนะครับ
จากสมุทรเจดี
พระสมุทรเจดีย์นะครับแหลมแหลมฟ้าผ่านะครับ แหลมฟ้าผ่าสมุทรเจดีย์นะครับ อันนี้ band pass นะครับอะคริลิกนะครับ สิบนิ้วนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็นิยมใช้กันเยอะนะครับ ตู้รุ่นนี้ไว้สำหรับฟังในบ้านนะครับ ไว้ดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะกันในบ้านเปิดตามเทศกาลนะครับ ก็นิยมกันเยอะมากนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ ถ้ามี เรื่องดีๆทางระบบเสียงเราก็จะมาแนะนำทางช่อง PJ PRO AUDIO ต่อไปนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามาชมให้กำลังใจทางช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ